สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ป้าจะพาไปซื้อกาน่าฉ่าย ใครชอบบ้างกาน่าฉ่าย จะไปบุกซื้อถึงเยาวราชเลยนะ นี่ไหนๆทางไปนะ จะผ่านสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย วัดมังกรเขาว่ามันสวยมันสวยป้าก็เลยแวบนะแอบแวบแอบแวบลงไปดูที่สถานีนิดนึงเห็นมันเป็นเนี่ยภาพสวยๆงามๆสีแดงๆเนาะเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนนะจ๊ะพาไปชมกันสักนิดนึงเขาว่าสวยมากป้าก็ยังไม่เคยมานะสถานีวัดมังกรน่ะจริงๆมีหลายประตูหลายทางออกหลายทางเข้านะแต่ละอันก็จะตกแต่งต่างๆกันไปพอดีป้าผ่านจะไปซื้อกาน่าฉ่ายไงก็เลยลงไปสักนิดนึงดูสิผนังขณะที่เราลง บันไดเลื่อนนะเห็นไหมเห็นไหมก็จะออกแนวจีนๆเนาะเพราะแถบนี้ก็จะเป็นแถบเยาวราชแต่ตรงนี้จะเป็นบนถนนเจริญกรุงนะไม่ใช่เส้นถนนเยาวราชนะจ๊ะ นี่แหละนี่แหละพอลงไปแล้วเป็นไงล่ะสวยเนาะแต่ป้าก็ไม่ได้ไป ทุกทางออกนะคะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำคลิป พาชมสถานีรถไฟฟ้าวัดมังกรนะเราจะพามาซื้อกาน่าฉ่ายต่างหากแต่แค่แอบแวบแอบแวบเนาะนี่ไงนี่ไงดูสิตู้จำหน่ายตั๋วนะก็จะแปลกแตกต่างตัวเครื่องนะก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเห็นไหมเห็นไหมเขาจะมีสติกเกอร์สวยงามสวยงาม สวยเนาะจะออกแนวเป็นจีนๆนะคะ นี่แล้วดูสิพื้นพื้นพื้นเอ้ยทุกคนดูสิดูสิ นี่พื้นนะ พื้นก็สวยเห็นไหมคะดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อกาน่าฉ่ายแล้วแวะก่อนผนังผนังเห็นไหมคะผนังก็สวยนะ เป็นจีนแล้วก็จะมีนี่เลยประวัตินั่นนี่นะไปอ่านเป็นข้อมูลลงไปก็ได้ความรู้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสวยงามเนาะ แล้วป้าจะให้ดูอันนี้ด้วยดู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 นะจ๊ะ บริเวณโดยรอบ เพดานก็ยังไม่เว้นจ้ะสวยงามไหมล่ะเนี่ยผนังผนังเห็นไหม สวยเนาะชอบจังเลยเนี่ยถ้ามีโอกาสจะไปแวะทางออกอื่นนะว่าเขาติดสติกเกอร์เป็นแบบไหนอีกจะไปแวะเดี๋ยวค่อยทำคลิปเต็มๆมาให้ดูแล้วกันนะอันนี้เราจะไปซื้อกาน่าฉ่ายกันแค่แวบแค่แวบนะ สวยนะ สวยจริงๆเลยอะ ดูสิช่างคิดนะ แถบนี้จะเป็นแถบที่คนจีนอยู่เยอะนะคะเยาวราชของประเทศไทยนะคะทุกคนรู้ดีไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์นั่นเองปะขึ้นจากสถานีรถไฟฟ้าอันนี้ก็เดินไปเลยเดินไปเลยเลี้ยวซ้ายไปนะคะเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆข้างทางก็จะขายของประเภทนี้แหละเห็นไหม มีทุกสิ่งอย่างเลย เห็ดหอมนะแปะก๊วยอะไรพวกเนี้ย มีครบหมดเลยนะ จะบอกให้แต่เราไม่ได้ซื้อเราจะไปซื้อกาน่าฉ่ายบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยจ้ะผ่านร้านน่ารักน่ารักก็แอบถ่ายสักนิดนึง ไม่ได้แอบหรอกยืนหน้าร้านเจ้าของร้านเขาก็เห็นแหละว่าเราถ่ายนะดูสิดูสิอยากจะซื้อทุกอย่างเลยแต่ เอาเท่าที่เราจะรับประทานก็พอแล้วมีทุกสิ่งนะ ดูสิคะเดินเยาวราชนี่นะต้องมีเงินมาเยอะๆขนาดไหนเนี่ยอยากซื้อทุกอย่างเลยแล้วนี่เจอแล้วเห็นไหม หม้อเบรอบราเลยค่ะคือกาน่าฉ่ายของเรานั่นเองบางคนอาจจะสงสัยนะว่ากาน่าฉ่ายคืออะไรบางคนก็รู้แล้วแต่บางคนก็ยังไม่รู้หรือเคยกินแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกกาน่าฉ่ายก็มีเป็นได้ป้าก็เดาไปเรื่อยๆนะกาน่าฉ่ายไม่ใช่อะไรหรอกก็ เขาทำมาจากผักกาดดองลูกสมอนะแล้วก็ใส่น้ำมันงาแล้วก็เห็ดหอมผักกาดดองเห็ดหอม ลูกสมอดองนะเอามาต้มให้เปื่อยๆแบบนั้นเลยเห็นไหมแล้วก็กินอร่อยอร่อยแต่ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะกินข้าวต้มกันแล้วนะจะกินแล้วนะจะกินแล้วนะพี่หยองก็มาจ้ะผักดองต่างๆนานาก็มาด้วย ในถาดนี้ก็ไม่ได้เอาไว้เซ่นไหว้ใครแต่อย่างใดเพราะว่าตักมาอย่างละน้อยอย่างละนิดป้าจะกินคนเดียวมีไข่สักนิดหนึ่งเห็นไหมแค่นี้ก็อร่อยแล้วปะกินกันเลยเร็วๆเร็วๆกินกันจ้าชิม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  อุ้ย อร่อย ว้ายตะเกียบไม่ถนัดใช้ช้อนเลยมาจ้ามาจ้าทุกคน